สวัสดีค่ะทุกๆคน พาทุกๆคนมาชมวัดโพงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ วัดโพงามนะคะ นี่บริเวณด้านหน้าของวัดค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ วัดโพงามนะคะ อยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นอีกวัดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเดินเข้าไปนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นรูปช้างนะคะ สวยงามค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ วัดโพงามนะคะ มีเนื้อที่กว้างมากๆเลยทุกๆคน มองเข้าไปลิบๆนะคะก็ยังเป็นพื้นที่ของวัดอยู่ค่ะ อีกด้านขวามือ ถ้าเดินเข้าไปนะคะ จะมีภาพวาดค่ะ ภาพวาดในวรรณคดี ภาพวาดในตำนานนะคะ ให้ทุกคนได้ชมและมีเขียนคำอธิบายของแต่ละภาพไว้ด้านล่างค่ะ สวยงามค่ะทุกๆคนที่เห็นเป็นหลังเล็กๆนะคะ น่าจะเป็นกุฏิค่ะ กุฏิของพระ
ไม่มีของใส่ มาเลยมาเลยมา ไม่มีของใส่ ไม่ทราบว่าอะไรไม่มีของ
มีต้นไม้มากมายค่ะ ดูร่มรื่นค่ะทุกๆคน พื้นที่ของวัดกว้างมากๆเลย มองไปไกลๆค่ะ ก็ยังเป็นพื้นที่ของวัดอยู่ค่ะ กลับไปด้านหน้าอีกครั้งนะคะ นี่เรามองไปด้านหน้าของวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะคลิปนี้ต้องลาทุกๆคนก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีค่ะ